ฮาร์ท สุทธิพงษ์โพสต์เดียวทำฮือฮาหลังถูกแจ้งจับ มหนึ่งหนึ่งสอง สืบเนื่องจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสี่ นายอภิวัฒน์ ขันทอง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และทนายความของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายเสกสกล อัตถาวงศ์ รวบรวมหลักฐานมาร้องทุกข์กล่าวโทษ เอาผิดในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และเอาผิดพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ กับฮาร์ท สุทธิพงษ์หลังมีการโพสต์ข้อความที่ค่อนข้างหมิ่นเหม่และมีการพาดพิงข้อความในลักษณะนี้หลายครั้ง เป็นการดูหมิ่นให้ร้าย ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการเข้าข่ายหมิ่นสถาบัน มหนึ่งหนึ่งสอง ล่าสุดฮาร์ทได้เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กโดยมีการโพสต์ว่ามีที่ไหนนายกฟ้องประชาชนท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากครับ